ก่อนหน้านี้ครับ สถิติจากสุราษฎร์ธานีสนามที่หนึ่งครับทำเวลาได้ เก้าจุดห้าหกสอง โดยช่างแจ็คบางย่าแพรก แต่ตอนนี้ครับสถิติโดนลบไปครับในการ qualify run ที่หนึ่ง Souped Up สองพันยี่สิบสี่ ที่ทำเวลาได้คือ เก้าจุดสี่หนึ่งเจ็ด นะตอนนี้ครับโดยรถคันนี้ ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าส่งกำลังใจแรงเชียร์ให้กับคันนี้ให้ทำลายสถิติตัวเองให้ได้ครับ จะไล่ล่าเงินรางวัลอีกหรือเปล่ามาดูครับ ต้องเร็วกว่าของตัวเอง เก้าจุดสี่หนึ่งเจ็ด ออกไปแล้วออกดีด้วยทะยานด้วย ไปด้วยความเร็วสูง เก้า โอ้ย เก้าจุดสี่สองสี่ ครับ แม่ไม่ทำลาย แต่ใกล้เคียง เก้าจุดสี่สองสี่ สถิติตัวเองคือ เก้า จุดสี่หนึ่งเจ็ด ครับ โอ้โห จบไปที่เรียบร้อยครับ กับรุ่นของ Hilux Pro ครับ อันดับที่หนึ่งคือหมายเลข หนึ่งสี่ห้า ครับ ศุภทัศน์ บุญเรือง พี เอช ซี Racing and เอส เค เอส Turbo ครับ ที่เวลา เก้าจุดสี่หนึ่ง